วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะครับของการเริ่มต้นจัดงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์โดยงานจะมีไปจนถึงวันที่ 13 เมษายนหรือว่าวันศุกร์นี้นะครับพาไปตรวจสอบกันดูหน่อยครับว่าตอนนี้บรรดานักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างประเทศนั้นกลับมาที่หาดใหญ่สู่ภาวะปกติแล้วหรือยังอยู่ในสายกับทางด้านของนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาคุณสุรพล กำพลานนท์วัฒน์นะครับคุณสุรพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณมนายครับสวัสดีครับ
เรื่องของจำนวนนักท่องเที่ยวที่จะเข้าร่วมงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์น่าจะมากน้อยขนาดไหนฮะ
ณเมื่อเช้านะครับการตรวจสอบห้องพักในตัวเมืองเต็มเกือบ 100% นะครับก็จะมีรอบนอกซึ่งอาจจะขาดอยู่ประมาณสัก10 กว่าไม่ถึง 20% นะครับ เชื่อว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะมีอีกหลายกลุ่มที่เข้ามาก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาเสริมเนี่ยครบ ประมาณ 100% นะครับคิดว่าคงไม่ขาดเหลือเท่าไหร่ครับ
ครับนักท่องเที่ยวที่กลับมาเริ่มจองกันเต็มแล้วอีกทีนึงเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มไหนครับ
ครับ มี2กลุ่มนะครับคือกลุ่มหนึ่งเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่ถอนตัวไปในช่วงที่ตกใจนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเคยจองไว้แล้วไม่ได้ทีนี้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราได้มีการรณรงค์แล้วก็ร่วมกับทางสมาคมโรงแรมให้มีส่วนลดราคาลงไป นะครับ
ครับ
รวมทั้งที่เข้ามา confirm ใหม่ในวันที่ 11 จนถึง 13 14 เนี่ยนะครับก็จะได้ราคาพิเศษฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ย้อนกลับมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับส่วนใหญ่เป็นไทยหรือว่าเป็นต่างประเทศครับ
ตอนนี้เราพูดในภาพรวมที่เป็นโรงแรมนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากทางประเทศมาเลเซียสิงคโปร์มากกว่านะครับส่วนในท้อง ในคนไทยเราเองเนี่ยที่จองไว้เนี่ยยังไม่มีการ cancel นะครับ
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าโดยประเพณีของเราเองเนี่ย งานสงกรานต์เนี่ยคนไทยเราเองเนี่ยไม่ค่อยจะกลัวเรื่องปัญหาความไม่สงบนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นประเพณีของเราเองก็มาร่วมสนุกกันทุกปีครับ
ครับคุณสุรพลคิดว่าเป็นเพราะอะไรทำไมนักท่องเที่ยวกลุ่มมาเลเซียกับสิงคโปร์ถึงกลับมาได้เร็วแบบนี้ฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วเนี่ยนะครับทางจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดรวมทั้งท่านแม่ทัพภาค 4ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9กับภาคเอกชนเนี่ยร่วมกันในการที่ได้มีการทำโครงการหลักๆหลายโครงการนะครับเช่นในการ โครงการเกี่ยวกับการที่จะต้อง มีการร่วมกันทั้งเมืองในการซื้อรถแจกแถมนะครับตามโครงการเรื่องของการใช้คำว่า5รถ5สัปดาห์คือลดการเดินทางราคานะครับลดราคาการเดินทางลดราคาอาหารลดราคาที่พัก
ครับ
และสิ่งสำคัญนะครับก็คือการจุดประกาย เรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัย นะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการประชุมมีสื่อมีภาพออกไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ต่อการประชาสัมพันธ์ในช่วงหลังนี้ทางสื่อมวลชนช่วยเราได้เยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะให้เห็นภาพว่าได้มีการเตรียมการ ป้องกันอย่างไรบ้างนะครับหรือมีการปรับ ในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยอย่างไรบ้างนี้ก็ความเชื่อมั่นกลับมาเร็วมากเลยครับคุณมนายครับ
ครับ แสดงว่าบรรดาประกาศเตือนก่อนหน้านี้ของประเทศเพื่อนบ้านเราก็น่าจะหายไปแล้วใช่ไหมฮะ
ยังไงนะครับ
ประกาศเตือนที่ทั้งมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์เคยเตือนนักท่องเที่ยวของเขาก็น่าจะหายไปแล้วด้วยใช่ไหมครับ
ช่วงที่มีเหตุร้ายเนี่ยนะการเตือนเนี่ยมันไม่เหมือน พูดง่ายๆว่าไม่ได้เตือนในทางการนะครับเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยสังเกตว่าแม้ว่า
อืม
ท่านรองเลขานายกรัฐมนตรีประเทศมาเลเซีย นะครับท่านกงสุลใหญ่ประเทศมาเลเซียเข้ามาดูในเรื่อง ที่คนของชาวมาเลเซียบาดเจ็บอะไรฮะ ทุกคนก็พูดเป็นภาษาเดียวเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่ได้ห้ามคนของเขาเข้ามาเมืองไทยนะครับเพราะเขาก็พูดคำหนึ่งว่า
อืม
คนของเขารู้ว่าเที่ยวอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ
ครับ
ดังนั้นตรงนี้ยังไม่มีการพูดถึงนะครับว่าจะห้ามคนของเขานะครับ
ครับอยากให้คุณสุรพลแนะนำหน่อยครับสำหรับคนที่เตรียมตัวจะไปมิดไนท์สงกรานต์เนี่ยนะครับต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวยังไงครับ
ครับ หาดใหญ่ของเรานี่เป็นงานสงกรานต์ที่มีสีสันนะครับแล้วก็มีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างกว่าหลายจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นน้ำที่จะเริ่มเล่นตั้งแต่พรุ่งนี้ตอนบ่ายเล่นไปจนถึง วันที่ 13 เลยอันนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเตรียมตัวมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในเรื่องของมวยทะเลที่เราชกกันกลางเมืองเนี่ยนะครับก็เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะครับ
ครับ
และปีนี้ผมก็ได้เชิญท่านคุณสามารถพยัคฆ์อรุณลงมาชกมวยทะเลนะครับ
อืม
ก็สีสันหลายอย่างนะครับว่าปีนี้เนี่ยที่เราได้ใส่เข้าไปผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดใหญ่เนี่ย เตรียมความสนุกสนานอย่างเดียวก็น่าจะพอนะครับคุณวนายครับ
ฮะ ไปหาที่พักเอาดาบหน้าจะทันไหมคุณสุรพลฮะ
ตอนนี้ที่พักรอบนอกนะครับยังพอมีนะครับรวมทั้งที่เป็นอพาร์ตเมนต์ก็ยังพอมีครับนะครับ
ครับ
คือถ้าผมว่าภายใน2-3 วัน2 วันนี้2 วันนี้ก็คือวันนี้พรุ่งนี้ก็ยังพอมีนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับชาวมาเลเซียที่เข้ามาสนุกกับเราวัน
ครับ
มามิกไนท์สงกรานต์วันที่ 12 13 แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะขึ้นไปเที่ยวต่อที่กระบี่นะครับที่ภูเก็ตที่ตรังทำนองนั้นนะฮะฉะนั้นคนไทยเราถ้าจะลงมาเที่ยวแถบนี้เนี่ย14
อืม
ก็ยังมีที่พักอยู่พอสมควรนะครับ
แล้วก็มีราคาพิเศษกับมาตรการ5ลด5สัปดาห์ด้วย
5 ลด 5 สัปดาห์เราจะเริ่มตั้งแต่วันที่16 เป็นต้นไปครับ นะครับแต่ว่าในช่วงสงกรานต์นี้10
ครับ
11 จนถึง10 14เนี่ยก็ทุกหน่วยงานก็จะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่ในตัวเลยครับ
อืมครับ
อย่างทุกห้างก็จัดรายการอยู่แล้วณวันนี้นะครับเพราะเมื่อตอนเช้าก็ได้มีการประชุมไปก็สรุปภาพแล้วว่าอย่างห้างสรรพสินค้าก็จะมี ไม่ว่าห้างเซ็นทรัลโรบินสัน ไดอาน่าหรือโอเดียนเนี่ยนะครับก็จัด
ครับ
สินค้าพิเศษพร้อมทั้งมีเรื่องคูปองส่วนลดพิเศษในช่วงสงกรานต์ด้วยครับ
ครับตั้งเป้ากับนักท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์แบบนี้ไว้มากน้อยขนาดไหนครับ
เม็ดเงินที่เราคำนวณไว้ก่อนที่เกิดเหตุการณ์นะครับ
ครับ
ปีก่อนนะประมาณ300กว่าล้านนะครับ ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณเกือบ400 ล้าน แต่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาณวันนี้นี่นะครับถ้าจะประมาณการเนี่ยในเรื่องเม็ดเงินผมก็ว่าน่าจะหายไปบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าในเรื่องปริมาณของคนเนี่ยผมเชื่อว่าลดลงไปไม่มากนะครับ
ครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นหลักหมื่นหลักแสนเรือนหมื่นเรือนแสนอยู่นะฮะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วพรุ่งนี้เช้าก็มีบัสจากประเทศมาเลเซียที่มากับทางกลุ่ม สมาคมมัคคุเทศก์นะครับ
ครับ
ประมาณ150 คันที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ครับ
อืมครับฟังแล้วก็อุ่นใจเลยนะครับคุณสุรพลวันนี้
ขอบคุณสื่อ
ขอบพระคุณฮะ
ผมต้องขอบคุณสื่อทุกแขนงเพราะว่าเที่ยวนี้เนี่ยสื่อช่วยเราได้เยอะมากนะครับเชื่อกันประชาสัมพันธ์แล้วก็อย่างน้อยก็สุดเรื่องความเชื่อมั่นเนี่ยกลับมาเร็วมากเลยครับซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าอย่างน้อยต้องใช้เวลาฟื้นฟูสัก3
ครับ
เดือนนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเรามีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะครับ และในวันที่
อืม
12 ก็เราจะมีการ เดินรณรงค์นะครับไม่เอาความรุนแรงซึ่งทางจังหวัดก็ทางท่านแม่ทัพท่านผู้บัญชาการภาค 9ท่านก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการรณรงค์นะครับ
ครับ
ก็คิดว่าจะมีคนออกมาเดินต่อต้านหรือไม่เอาความรุนแรงเนี่ยผมว่าเป็นหมื่นหรือหลายหมื่นด้วยซ้ำนะครับ
ฮะฮะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณมากนะครับคุณสุรพลครับ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณนายครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟังแล้วสบายใจขึ้นนะครับกับนักท่องเที่ยวที่กลับมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลามีอีกหนึ่งข่าวดีคุณผู้ชมครับอันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีกับคนทั้งประเทศเลยที่ต้องใช้รถใช้ถนนกันโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ต้องเดินทางแบบนี้นะครับวันพรุ่งนี้ตี 5ครับคุณผู้ชมปตท.กับบางจากประกาศปรับลดราคาน้ำมันทุกชนิดทุกผลิตภัณฑ์นะครับลงมา30 สตางค์ก็จะทำให้ราคาน้ำมันเบนซิน 91 จะเหลืออยู่ 42 บาท 78 สตางค์ครับแก๊สโซฮอล์ 95 เหลืออยู่ 40 บาท 43 สตางค์โซฮอล์ 91 38 บาท 68 สตางค์และดีเซลครับจะเหลืออยู่ลิตรละ 32 บาท 3 สตางค์ท่านผู้ชมท่านไหนน้ำมันใกล้จะหมดถังแล้วอดใจอีกนิดนึงครับแล้วค่อยไปเติมทีเดียวนะครับตอนช่วงตี 5ของวันพรุ่งนี้จะถูกลง 30 สตางค์เลยนะฮะ มาดูเรื่องของเงินเดือนข้าราชการกันบ้างนะครับมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นการเลื่อนการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการไปหรือเปล่าปรากฏว่าทางรัฐมนตรีคลังครับคุณกิติรัตน์ ณ ระนองออกมายืนยันนะครับว่าไม่ใช่การเลื่อนครับแต่ว่าเป็นการทยอยค่อยๆปรับขึ้นเหตุผลต้องทยอยปรับขึ้นแล้วไม่ได้ขึ้นทั้งระบบแต่ว่าขึ้นเฉพาะคนที่จบปริญญาตรีแล้วก็ต่ำกว่าปริญญาตรีลงมาก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่างบประมาณไม่เพียงพอครับเพราะถ้าหากไปดูงบประมาณแล้วถ้าเกิดต้องมีการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการทุกกลุ่มทุกปริญญาเลยเนี่ยต้องใช้เงินมากถึง 50,000 ล้านบาทด้วยกันซึ่งจะเป็นภาระที่หนักเกินไปเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกในกลุ่มที่มีความจำเป็นก่อนนอกจากนี้ครับทางรัฐบาลก็มีการปรับขึ้นในส่วนของค่าครองชีพชั่วคราวให้แล้วซึ่งพอไปบวกเข้ากับเงินเดือนก็จะมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 15,000 บาทสำหรับคนที่จบปริญญาตรีนะครับ และนอกจากนี้ก็จะมีการทยอยปรับขึ้นไปตั้งแต่ 1 มกราคม 56 แล้วจะไปแตะเงินเดือนที่ระดับ 15,000 บาทได้ในวันที่ 1 มกราคม 2557 ฮะ มาดูเรื่องของ ICT กันบ้างนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทางรัฐมนตรี ICT คุณอนุดิษฐ์นาครทรรพเปิดโอกาสให้กับผู้สื่อข่าวสาย ICT ได้มีการไปรดน้ำดำหัวนะครับพร้อมๆกับมีการโชว์แท็บเล็ตป.1 มาให้ดูด้วยครับซึ่งตอนนี้แท็บเล็ตนะครับที่เขาเตรียมจะแจกกันในช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2555 มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ3สีมีสีอะไรบ้างมีสีแดงครับมีสีเมทัลลิกแล้วก็มีสีฟ้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับแน่นอนนะครับว่าการเซ็นสัญญาที่มีการคาดหมายกันเอาไว้ระหว่างทางกระทรวง ICT กับทางด้านของเซินเจิ้นสโคปน่าจะมีขึ้นในวันที่ 12 เมษายนหรือว่าวันพรุ่งนี้ก่อนเข้าสู่ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ของบ้านเรานะครับ นอกจากนี้ครับทางรัฐมนตรี ICT ยังบอกด้วยว่าเตรียมที่จะมีการดำเนินการของงบประมาณ 8,500 ล้านบาทเอามาใช้ในการขยาย Wi-Fi ให้รองรับกับโครงการแท็บเล็ตป.1 ของทาง TOT นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ Smart Thailand เช่นเดียวกันซึ่งถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงจะนำมาแจ้งให้ทราบทันทีนะฮะ ปิดท้ายครับเป็นข่าวค่อนข้างร้ายพอสมควรสำหรับนักลงทุนนะครับเพราะว่าวันนี้ทันทีที่เปิดตลาดมาปรากฏว่าหุ้นไทยร่วงลงมาทันที 9 จุดก็เป็นไปตามสภาพตลาดโดยรวมนะครับของตลาดต่างประเทศเพราะว่าดัชนีดาวโจนส์ร่วงลงมาถึง 200 กว่าจุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปัจจัยลบมาจากต่างประเทศเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะกรณีที่ทางสเปนกับอิตาลีนั้นบอนด์ยิวของเขาเนี่ยมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นและขณะเดียวกันผู้ว่าการธนาคารกลางของสเปนก็มีการออกมาเตือนด้วยว่าธนาคารพาณิชย์ของเขาอาจจำเป็นต้องมีการเพิ่มทุนเลยทำให้ไปสั่นความเชื่อมั่นของนักลงทุนขณะที่ฝั่งสหรัฐเองครับก็ปรากฏว่าโอกาสที่จะมีการออก QE3 มีน้อยลงเข้าไปทุกทีโดยเฉพาะเมื่อมีการไปดูเรื่องของอัตราเงินเฟ้อในขณะนี้ซึ่งยังมากกว่า 2% ขึ้นไปด้วยเลยทำให้มีแรงเทขายออกมานะครับ หุ้นไทยช่วงเช้าก็เลยปิดตลาดครึ่งเช้าไปลดลง 9.54 จุดดัชนีอยู่ที่ 1,156.07 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 11,596 ล้านบาท ค่าเงินบาทช่วงเช้าเปิดตลาดมาอ่อนค่าลงครับ อยู่ที่ 30 บาท 97 สตางค์ถึง 31 บาท 1 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ จากปิดตลาดเมื่อวานนี้ 30 บาท 94 สตางค์ถึง 98 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ แม้ว่าหุ้นจะลงน้ำมันจะลงนะครับ แต่ปรากฏว่าราคาทองคำสวนทางขึ้นไปได้ ช่วงเช้าครับ ในตลาดบ้านเราบวกขึ้นมา 150 บาท ทองคำแท่งรับซื้อ 24,200 ขายออก 24,300 ส่วนรูปพรรณขายออก 24,700 บาทนะครับ พักกันก่อนครู่เลยครับ ช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ